สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่อง พื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิด เราไปรู้จักหน้าตาของพีระมิดกันเลย นี่พีระมิดมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มียอดแหลมๆ มีฐานอยู่หนึ่งฐาน อันนี้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นพีระมิดฐานหกเหลี่ยม แล้วอันนี้เป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม เราไปดูว่าพีระมิดคืออะไร พีระมิดก็คือรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆนี่ไง มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆนี่เป็นฐานรูปเหลี่ยมใดๆมียอดแหลมที่ไม่ได้อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน มียอดแหลม ที่ไม่ได้อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน แล้วมีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดรวมกันที่ยอดแหลม เห็นไหมว่าจะมี หน้าเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มีรูปสามเหลี่ยม รวมกันเป็นจุดยอดตรงนี้ ด้านมันจะมีทั้งหมดกี่ด้านก็ขึ้นอยู่กับฐาน ถ้าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมก็จะมีด้านสี่ด้านพีระมิดฐานหกเหลี่ยมก็จะมีด้านหกด้านพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมก็จะมี ด้านห้าด้าน เรามาดูส่วนสูงของพีระมิด ส่วนสูงนี่คือ นี่ก็เป็นส่วนสูง อันนี้ส่วนสูง อันนี้เขาเรียกว่าสูงตรง สูงมาจากจุดยอดมาหาจุดกึ่งกลางฐาน อันนี้เขาเรียกว่าสูงตรง อันนี้ ความสูงตรงนี้เป็นสูงเอียง จากจุดยอดมาหาจุดกึ่งกลางของเส้นขอบฐาน นี่คือสูงเอียง เห็นไหมคะ ต่อไปไปดูการหาปริมาตรของพีระมิด การหาปริมาตรของพีระมิด ปริมาตรของพีระมิดจะเท่ากับ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง ความสูงตรงนี้เป็นสูงตรง อันนี้เป็นสูงตรงนะ สูงตรง อันนี้เป็นความสูงตรง ลองไปดู จงหาปริมาตรของพีระมิด อันนี้เป็นพีระมิดฐานอะไร ฐานสี่เหลี่ยม จะต้องมีด้านทั้งหมด4ด้านนะ มีด้านทั้งหมด4ด้านเขาจะกำหนดมาแล้วว่า ฐานอันเนี้ยมีความยาวเท่าไหร่6อีกด้านนี้ยาว6มีความสูงของพีระมิด ยาว4เซนติเมตรหนูก็ไปแทนค่าในสูตรการหาปริมาตรของพีระมิดเลยก็1/3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง หนูก็ไปแทนค่าในสูตรพื้นที่ฐานกว้างคูณ จะกว้างคูณยาวหรือด้านคูณด้านก็ได้ ถ้ามันมีด้านเท่ากันก็ด้านคูณด้านเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมด้านคูณด้านก็คือ6คูณ6ความสูงก็คือ4หนูจะได้เป็น1/3คูณ6คูณ6คูณ4จะได้เป็น48ลูกบาศก์ เซนติเมตร ต่อไป อันนี้ก็เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเหมือนกัน มีด้านนี้ยาว 20 มีด้านยาว 20 อันนี้เป็นสูงเอียง สูงเอียงของเราจะยาว 25 เซนติเมตร เรามาดู การหาปริมาตรของพีระมิดจะเท่ากับ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน ฐานของเราก็คือ 20คูณ20 ถูกไหม ความสูงล่ะ ความสูงเราต้องใช้สูงอะไร สูงตรงก็คือด้านนี้ใช่ไหม สูงตรง เราต้องไปหาสูงตรงก่อน เราต้องไปหาสูงตรงก่อนจะหายังไง ครูก็จะใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเข้ามาช่วย c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ครูจะใช้อันนี้เข้ามาช่วย c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งเรารู้แล้วก็คืออะไร 25 a รู้ไหม เราเห็นไหมว่าตรงนี้มันทำไม แบ่งครึ่งกันอยู่เห็นไหมคะ มันจะแบ่งครึ่งกันอยู่ถูกไหม 20 หาร 2 ก็เหลือ 10 ดังนั้น a ของเราก็คือ 10 b ของเราไม่รู้ เราก็ปล่อยมันทิ้งไว้ แล้วก็แทนค่าลงไปเลย กลายเป็น 25 กำลังสองเท่ากับ 10 กำลังสองบวก b กำลังสอง ได้เป็น 625 เท่ากับ 100 บวก b กำลังสอง ย้ายข้างไป 625 ลบ 100 เหลือเท่าไหร่ 525 เท่ากับ b กำลังสอง อยากได้ b ก็ใส่ square root เข้าไป จะได้เป็น ได้ b ออกมาเป็น 5 root 21 เท่ากับ b ผมก็เอาตรงเนี้ย b ค่า b เนี่ยไปแทนค่าในความสูง ของหนู หนูจะได้เป็น 667 รูท 21 ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือหนูจะถอดค่ารูท 21 ก็ได้ แล้วแต่หนูนะครูไม่ถอดนะคะ อ่ะ ต่อไปมีใครงงไหม ถ้าเขาให้สันมาตรงนี้ แล้วให้อันนี้มาหาความสูงหนูก็ต้องหาให้ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ไม่น่ายากนะ ดูพานะ อ่ะ มาดูอันนี้ เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม เห็นไหมว่าอันนี้มันทำไม เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเนี่ย สามเหลี่ยมมุมฉาก ถูกปะ เราก็ใช้สูตรการหาพื้นที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมได้เลยพีระมิดของปริมาตรของพีระมิดเท่ากับ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงจะเท่ากับ1ส่วน3คูณ1ส่วน2คูณ20คูณ8คูณอยู่กับความสูงของพีระมิดก็คือ 25 หนูจะได้ออกมาเป็น 666.67 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปมาดูพื้นที่ผิวของพีระมิดบ้าง พื้นที่ผิวของพีระมิดจะเท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐานหรือเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐานคูณความสูงเอียงบวกกับพื้นที่ฐาน พื้นที่ผิวเราจะใช้ความสูงเอียง แต่ถ้าเป็นปริมาตรเราใช้สูงตรงนะ อย่าสลับกันนะ อ่ะ ต่อไปดูตัวอย่าง จงหาพื้นที่ผิวของพีระมิด พื้นที่ผิวของพีระมิดมีสูตรอันนี้ก็คือพื้นที่ผิวข้างคูณกับพื้นที่ฐาน ใช่ไหม นี่เขาให้มา นี่ฐานของเรายาว6ยาว6พีระมิดสูง4เซนติเมตร พื้นที่ผิวข้างมีทั้งหมดกี่ด้าน มีทั้งหมด4ด้านหนูก็ต้องเอา4ไปคูณ พื้นที่ผิวข้างหาได้จากอะไร1ส่วน2คูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียง นี่คือสูตรการหาพื้นที่ผิวข้าง มีกี่ด้านหนูก็ต้องคูณอันนั้นไป4ค่ะ มี4ด้านหนูก็คูณ4มี6ด้านหนูก็คูณ6แต่ในนี้เป็นฐานสี่เหลี่ยมใช่ไหมก็ต้องมี4ด้านหนูก็คูณ4เข้าไปแล้วก็บวกกับพื้นที่ฐาน อ่ะ4คูณ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐานหนูก็เอานี้6บวก6บวก6บวก6 5 6บวก6บวก6หนูจะทำให้มันง่ายก็คือ ความยาวของเขาที่เท่ากันใช่ไหมหนูก็เอา6ไปคูณกับมีกี่ด้านนะ4ด้านหนูก็6คูณ4เลย แล้วคูณกับสูงเอียงสูงเอียงหายังไง สูงเอียงนี้หายังไงก็หาจาก สูงเอียงนี่สูงเอียงเนี้ยหายังไง หนูก็หาจากอะไรทฤษฎีพีทาโกรัสเข้ามาช่วยหนูต้องการหาด้าน C ใช่ไหมคือด้านตรงข้ามมุมฉาก A ของหนูคืออะไรหนูก็ไปดู6มันแบ่งครึ่งกันอยู่เห็นไหม6หาร2เหลืออะไร3 B ของเราคืออะไร4หนูก็จะได้เป็น c กำลัง2เท่ากับ3กำลัง2บวก4กำลัง2จะได้เท่ากับ c กำลัง2เท่ากับ9บวกกับ16ได้เท่ากับเท่าไหร่25หนูอยากได้ c หนูก็ใส่สแควร์รูทไปหนูก็ถอดออกมาเหลืออะไร5ดังนั้นสูงเอียงตรงนี้ของเราคืออะไรคือ5พื้นที่ฐานของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมด้านคูณด้านก็คือ6คูณ6ได้เป็นแบบนี้ อันนี้หนูจะได้เป็นอะไร240บวกกับอะไร6 6 36หนูจะได้เป็น276ตารางเซนติเมตร ยากไหมไม่ยากเนาะ ต่อไป พื้นที่ผิวของพีระมิดต่อไปนี้จงหาพื้นที่ผิวของพีระมิดต่อไปนี้อันนี้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมไม่ฐานสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ใช้สูตรนี้เลยพื้นที่ผิวข้างคูณพื้นที่ฐาน มีพื้นที่ผิวข้างกี่ด้านล่ะ4ด้านแล้วก็ต้องคูณ4เข้าไปในสูตรพื้นที่ผิวข้างนะ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียงแล้วก็บวกพื้นที่ฐานเข้าไป อ่ะ4คูณ1ส่วน2ความยาวรอบฐาน ก็20 20 20 20เราก็ต้องเอา20คูณกับ4 20คูณ4คูณอยู่กับสูงเอียงสูงเอียงของเราคือเท่าไหร่25พื้นที่ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ด้านคูณด้านก็คือ20คูณ20ก็จะเป็น400อันนี้จะได้เป็น4,000หนูก็ได้พื้นที่ผิวของพีระมิดออกมาเป็น 4,400 ตารางเซนติเมตร มีใครงงไหมอันนี้ครูก็ยกตัวอย่างมาพอเข้าใจนักเรียนก็กลับไปทบทวนทำความเข้าใจแล้ว ให้ไปทำแบบฝึกหัดมี1ข้อเองให้หาพื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิด นักเรียนดูเขาให้อะไรมาเนี่ย เขาให้สูงเอียงให้ความ ยาวของ ฐานมาว่าฐานเนี้ยมันยาวด้านนี้20ด้านนี้20นะ แล้วให้หนูหาพื้นที่ผิวและปริมาตรลองทำดูไม่ยาก ลองศึกษาจากตัวอย่างที่ครูให้ไปแล้วลองทำดู วันนี้ครูก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ